ความวุ่นวายและความรุนแรงเกิดขึ้นหลายจุดด้วยกันซึ่งเชื่อมโยงกับเรื่องทางการเมืองนะคะซึ่งเป็นสิ่งที่หลายคนไม่อยากให้เกิดแล้วก็มีบางเหตุการณ์ที่มีผู้ที่อยู่ในบริเวณนั้นสามารถที่จะบันทึกคลิปเอาไว้ได้ซึ่งเราจะเอามาเปิดให้คุณผู้ชมได้ดูเพื่อเห็นข้อเท็จจริงกันในวันนี้ค่ะเป็นกรณีของเหตุการณ์ยิงกันที่บริเวณเชิงสะพานหัวช้างซึ่งถือว่าเป็นจุดที่อยู่ใกล้กับเวทีใหญ่ของกลุ่มผู้ชุมนุมที่แยกปทุมวันด้วยนะคะปรากฏว่าจากการยิงกันที่เกิดขึ้นนี้เองก็ทำให้มีผู้ชุมนุมได้รับบาดเจ็บไปหนึ่งคนคนเก็บขยะนั้นถูกลูกหลงบาดเจ็บไปอีกหนึ่งคนด้วยไปดูคลิปเหตุการณ์นี้กันก่อนค่ะ
เราไปให้แม่ดูแล้วแม่เลย
คือต้องบอกเลยว่าคนที่บันทึกภาพนี้ก็ต้องมาหลบอยู่หลังที่กำบังเหมือนกันนะคะเพราะว่าไม่รู้จริงๆว่าเสียงปืนที่ดังขึ้นสนั่นหวั่นไหวอย่างต่อเนื่องนี้เนี่ยมันมาจากทิศทางไหนยังไงกันแน่แต่จุดเกิดเหตุย้ำอีกครั้งว่าอยู่ที่บริเวณเชิงสะพานหัวช้างฝั่งมุ่งหน้าราชเทวีนะคะลักษณะก็คือคล้ายทั้งเสียงปืนและเสียงประทัดที่มาจากทางซอยเกษมสันหนึ่งใกล้เวทีชุมนุมกปปสแยกปทุมวันซึ่งเป็นเวทีใหญ่ในขณะนี้ค่ะมีผู้บาดเจ็บสองคนก็คือนายทศพลงามละไม้ซึ่งเป็นพนักงานเก็บขยะถูกลักษณะเหมือนกับเป็นสะเก็ดระเบิดเข้าไปที่บริเวณศีรษะแล้วก็ข้อเท้าซ้ายนะคะเจ้าหน้าที่ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ล่าสุดอาการปลอดภัยแล้วค่ะส่วนอีกรายชื่อนางอำไพแสงประทีปถูกยิงที่แขนขวาจากการสอบถามทราบว่าก่อนเกิดเหตุนายทศพลซึ่งเป็นพนักงานเก็บขยะนั้นจะเข้าไปเก็บขยะใกล้กับเวทีชุมนุมของแยกปทุมวันระหว่างรอเข้าพื้นที่บริเวณสะพานหัวช้างนี้เองนะคะก็ได้ยินเสียงปืนเสียงประทัดหลายนัดก่อนที่จะมาโดนลูกหลงจนได้รับบาดเจ็บหลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ก็พยายามจะเข้าไปตรวจสอบรวมถึงสื่อมวลชนที่เดินทางไปทำข่าวแต่ปรากฏว่าไม่สามารถจะเข้าไปในพื้นที่ได้ค่ะเนื่องจากว่าเสียงปืนเนี่ยดังต่อเนื่องแบบนี้ประมาณ ยี่สิบ นาทีเลยนะคะโดยเบื้องต้นก็ยังไม่ทราบว่าดังมาจากทิศทางไหนแต่คาดว่าอาจจะเป็นมุมสูงคือบริเวณนี้เนี่ยมีตึกสูงอยู่หลายแห่งด้วยเหมือนกันเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็เลยทำให้ผู้ชุมนุมหลายคนนั้นตกอกตกใจและต่อมาก็มีการเผยแพร่ภาพเหตุการณ์ผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กที่มีเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดแล้วส่งคลิปต่อกันเป็นจำนวนมากด้วยค่ะ
นอกจากเหตุการณ์ที่มีการยิงกันแถวแถวแยกปทุมวันแล้วนะคะเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ยังเกิดเหตุการณ์ความวุ่นวายและความรุนแรงอีกหลายจุดนะคะทั้งกรณีไปพบวัตถุต้องสงสัยคล้ายกับระเบิดค่ะอยู่ที่บริเวณจุดที่มีการชุมนุมย่านสีลมนอกจากนี้นะคะก็เกิดเหตุการเผารถบัสของกลุ่มผู้ชุมนุมคปท.ที่สนามม้านางเลิ้งด้วยแต่ว่าเราไปดูความวุ่นวายนะคะที่เกิดขึ้นที่แยกสีลมกันก่อนนะคะอันนี้เนี่ยเป็นการพบวัตถุต้องสงสัยเกิดขึ้นเวลาประมาณสี่ทุ่มค่ะตำรวจสน.ทุ่งมหาเมฆไปตรวจสอบพร้อมกับกาดกปปส.
ก็ไปพบวัตถุคล้ายกับระเบิดถูกแขวนเอาไว้นะคะที่เบาะรถจักรยานยนต์ของกลุ่มผู้ชุมนุมที่บริเวณถนนสีลมกาดก็กันผู้ชุมนุมออกห่างจากจุดนี้ค่ะเพื่อไม่ให้เกิดอันตรายนะคะแล้วก็นำล้อรถมาป้องกันเพื่อรอการเก็บกู้หลังจากนั้นในเวลาต่อมาได้รับการชี้แจงจากเจ้าของรถจักรยานยนต์และค่ะว่าเป็นระเบิดปลอมซึ่งตนเองเนี่ยเป็นเจ้าของเองเป็นผู้ผูกวัตถุดังกล่าวไว้เองแล้วก็ขอโทษขอโพยกับกลุ่มกาดกปปส.และก็ผู้ประสานงานบริเวณเวทีที่สีลมที่สร้างความตกอกตกใจและทำให้เกิดความแตกตื่นวุ่นวายโดยยืนยันว่าตนเองเนี่ยมาร่วมชุมนุมไม่ได้มาก่อกวนนะคะอีกจุดหนึ่งค่ะถัดมาสักสองชั่วโมงเวลาประมาณเที่ยงคืนก็มีผู้ไปลอบวางเพลิงรถบัสสองคันของกลุ่มคปทนะคะที่จอดอยู่หน้าสนามม้านางเลิ้มโดยเพลิงได้โหมลุกไหม้ที่ล้อด้านซ้ายเจ้าหน้าที่เข้ามาควบคุมได้ทันค่ะก่อนที่เพลิงนั้นจะลุกลามส่วนสาเหตุอยู่ระหว่างการสอบสวน
และช่วงเวลาเกือบเกือบเที่ยงคืนเหมือนกันนะครับยังมีเหตุการณ์คนร้ายปาระเบิดเข้าใส่บ้านพักของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์อีกนะครับที่ซอยสุขุมวิทสามสิบเอ็ดนะครับโชคดีจริงๆที่งานนี้ไม่มีใครได้รับอันตรายนะครับและเป็นช่วงเวลาเดียวกันที่คุณอภิสิทธิ์และครอบครัวเนี่ยไม่อยู่ที่บ้านด้วยนะครับเหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นในซอยสุขุมวิทสามสิบเอ็ดเขตวัฒนาช่วงเวลาเกือบเกือบเที่ยงคืนนี้เองนะครับผ่านมาไม่กี่ชั่วโมงตำรวจก็ไปตรวจสอบพบวัตถุระเบิดไม่ทราบชนิดตกลงบนหลังคาชั้นสองของบ้านนายแพทย์อรรถสิทธิ์เวชชาชีวะซึ่งเป็นพ่อของคุณอภิสิทธิ์ซึ่งอยู่ภายในรั้วเดียวกันนะครับเสียหายจนเป็นรูโหว่ไม่มีใครบาดเจ็บอะไรแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่คุณหมออรรถสิทธิ์และคุณอภิสิทธิ์ไม่อยู่บ้านนะครับมีพยานผู้เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังว่าได้ยินเสียงคล้ายกับระเบิดจนมีควันเกิดขึ้นที่บริเวณหลังคาบ้านชั้นสองตำรวจบอกว่าจากการตรวจสอบจุดที่เกิดเหตุพบว่ามีเศษฝ้าหลังคาบ้านและกระจกแตกกระจายเต็มพื้นที่ทั่วบริเวณนะครับสันนิษฐานว่าคนร้ายอาจจะโยนระเบิดปิงปองหรือประทัดเข้าไปภายในบ้านพักของคุณอภิสิทธิ์ซึ่งก็คงจะต้องรอเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานและผู้ชำนาญการมาตรวจสอบพื้นที่อย่างละเอียดอีกรอบหนึ่งในวันนี้ครับ
จากการตรวจเบื้องต้นเนี่ยนะครับ ก็พบ เศษ เศษหลังคาเศษฝ้านะครับเศษกระจกที่แตกกระจายอยู่บริเวณโดยรอบนะครับพื้นที่ความเสียหายก็น่าจะประมาณสัก สักสองตารางเมตรนะครับ บริเวณ หลังคาแล้วก็ฝ้าที่ร่วงลงมา ครับ สันนิษฐานนี่ก็น่าอาจจะเป็น ประทัดยักษ์หรือจะเป็นระเบิดขว้างนี่เราก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าจะเป็นอะไรแน่หรือจะเป็นระเบิดปิงปองอะไรเงี้ยลักษณะอย่างนั้นนะครับ
ครับและแม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาเที่ยงคืนของเมื่อคืนนี้นะครับแต่ว่าตัวคุณอภิสิทธิ์นะครับคุณหมออรรถสิทธิ์และก็ครอบครัวไม่มีใครอยู่ในบ้านมีเพียงแค่พ่อบ้านเฝ้าบ้านเท่านั้นเองนี่คือตามรายงานเลยไม่มีใครเป็นอะไรครับ
ค่ะแล้วก็ขณะเดียวกันนะคะก็เมื่อวานนี้ยังมีเหตุการณ์กรณีของบ้านพักของสส รังสิมารอดรัศวีอดีตสสของพรรคประชาธิปัตย์นะคะที่คุณรังสิมารอดรัศมีเองก็บอกว่ามีคนร้ายเนี่ยมาวางระเบิดแสวงเครื่องเอา ไว้ที่บ้านจนได้รับความเสียหายด้วย แล้วก็ขอเร่งให้เจ้าหน้าที่นั้นติดตามคนร้ายที่ก่อเหตุในหลาย ๆ จุดกับกลุ่มผู้ชุมนุมนั้นมาดำเนินคดีด้วยนะคะ คุณผู้ชมคะ